ในยุคปัจจุบัน วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนไทยมีการเปลี่ยนแปลง จากสังคมแบบพึ่งพาอาศัย มีวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายและประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ ได้มุ่งพัฒนาไปสู่ความเป็นสังคมเมืองมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมของไทยที่นับวันมีการพัฒนาไปมาก อีกทั้งต้องอาศัยความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิต ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุที่จะก่อให้เกิดมลพิษจากอุตสาหกรรมตามมาเช่นกัน การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในด้านอุตสาหกรรมของไทย ได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการลดมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม และมีแนวคิดที่จะจัดตั้งและพัฒนาจังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมให้เป็น เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศขึ้น โดยมีเป้าหมายที่พัฒนาอุตสาหกรรมนำร่อง สิบห้า แห่ง โดยภาคตะวันออกถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรม และโรงงานอุตสาหกรรมมากที่สุด จึงเป็นเป้าหมายสำคัญของโครงการนำร่อง เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ และเป็นที่มาของโครงการ การจัดทำแผนแม่บท ECO Town ภาคตะวันออกขึ้น เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ หมายถึง รูปแบบการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนบนพื้นฐานของความสมดุลทางด้าน เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม สังคม ความสอดคล้องกับกฎหมาย และความเป็นไปได้ทางเทคโนโลยี การจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศได้นั้นควร ลดการใช้ทรัพยากรพลังงาน หรือเป็นการใช้ให้คุ้มค่า และลดการปลดปล่อยของเสียให้เหลือน้อยที่สุด อีกทั้งได้รับการยอมรับจากชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ดีขึ้น และความร่วมมือของผู้ประกอบการอุตสาหกรรม หน่วยงานรัฐ หน่วยงานท้องถิ่น และชุมชน เพื่อมุ่งสู่การเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศร่วมกัน ซึ่งเป้าหมายในการพัฒนาสูงสุดคือ อุตสาหกรรมโปร่งใส ชุมชนวางใจ ร่วมใจพัฒนา โดยเกณฑ์ตัวชี้วัดของการเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนี้มีทั้งหมด ห้า มิติ แบ่งออกเป็น มิติกายภาพ มิติเศรษฐกิจ มิติสิ่งแวดล้อม มิติสังคม และมิติบริหารจัดการ สำหรับแนวคิดในการจัดตั้งเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนี้ ถือได้ว่าเป็นแนวคิดในการพัฒนาอุตสาหกรรมให้เป็นอุตสาหกรรมสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยกลไกที่เพิ่มคุณค่าทางเศรษฐกิจจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคชุมชน ที่ควรตระหนักและส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาอย่างจริงจัง จึงเป็นการยกระดับคุณภาพสิ่งแวดล้อม คุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนให้กับชุมชนต่อไป